ทำงานไปหาแนวร่วมไป เลือกกลุ่มเป้าหมายคือว่าคนที่หนึ่งก็ไม่มีเสพยงเสพยาเลย ก็ไม่ต้องเอาพวกนี้ถ้าเกิดเอาพวกนี้เดี๋ยวความแตกพอดีก็ หลังจากเหตุการณ์ตากใบปุ๊บ <coughs> รู้สึกว่าผมจะโดนพรก น่าจะเรื่องอ่านคุตบะห์ในเรื่องนี้เรื่องการญิฮาดปุ๊บปุ๊บจะโดนพรกอยู่ที่ประมาณสี่เก้าก็ยังไม่หนีนะนั่นอีกเรื่องหนึ่ง ที่ โดนกันหนักตอนในหมู่บ้านมันจะมีการขัดแย้งกับ เจ้าหน้าที่ในหมู่บ้าน คนที่เป็นตำรวจสายสืบอยู่แล้วก็ผมไปขัดแย้งส่วนตัวเพิ่มเร็วขึ้นไง มะเร็งเราก็มีอยู่แล้วใช่ไหมเออมีมะเร็งอยู่แล้วไปขึ้นไปกินของแสลงเข้าไปมันก็ กินลามไป หนึ่งก็คือว่าพิษการเมืองก็เล่นงานผมด้วยมันมีหลายเรื่องไงหลายเรื่องเรื่องกระบวนการเอ่ยเรื่องพิษการเมืองเอ่ย มันไม่ใช่แค่ในพื้นที่ของผมเนี่ย ปัญหาในสามจังหวัดเนี่ย มันหนีไม่พ้นอยู่แล้วสามเรื่องนี้เรื่องกระบวนการแล้วก็ เรื่องผู้มีอิทธิพลนะการเมืองท้องถิ่นก็ว่าไป แล้วก็ ยา จังหวะนั้นแหละจังหวะที่ผมมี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 ปัญหาอยู่แล้วจะยัดเยียดคดีอะไรให้ผมเร็วที่สุด ถ้าจะยัดคดีจะติดไม่ใช่ มันก็ต้องความมั่นคงอยู่แล้วมันจะได้ไปเร็ว หนีไปอยู่ บ้านญาติ ไม่ได้หนีไป ตามกระบวนการส่งไปนะ ตามจริงถ้าเกิดดูหนีต้องกระบวนการต้องส่งไปหมูอยู่นี้นะ สับไก่ขายไก่อยู่พกสิบเอ็ดยะลา มีไหมจับมีไหมพกนะแต่ผมไปขายไก่อยู่หน้าพกสิบเอ็ดอย่างเจ้าหน้าที่ตั้งด่านอยู่หน้าบ้านผมนะหน้าบ้านผมตั้งสามแยกหรือเปล่าสามแยกหน้าพาณิชย์ ตั้งด่านอยู่หน้าหน้าบ้านผมเนี่ยว่าด่านมันมีด่านถาวรอยู่แล้วเพื่อนนี้ก็ว่าเราอัธยาศัยดีอยู่แล้วกับเจ้าหน้าที่
อืม
มันก็ไม่ได้มีการขัดแย้งเลย แต่ว่าไอ้ช่วงที่ว่าผมหนีไปปุ๊บ มาคิดได้ตรงนั้นเออ ขบวนการไม่มาเดียวเลยเนี่ยไม่ไม่มีการถามหาในทุกสุขของผมเลยเนี่ย คนที่เดือดร้อนที่สุดก็ครอบครัว ช่วงนั้นน่ะ พ่ออยู่ที่บ้านน่ะเป็นอัมพฤกษ์ สองปีผมไม่ได้กลับไปเยี่ยมพ่อเลยนะ เป็นอัมพฤกษ์ที่ที่ผมคิดได้ ว่าเออ เจ้ายังไงดีเนี่ยขบวนการก็ไม่มาเหลียวเลยผมก็เหมือนรถไฟถูกทิ้งขบวนนั่นแหละ ผมรู้สึกมันเจ็บปวดตรงนี้ ผมต้องต้องเปลี่ยนความคิดแล้ว พอได้แฟนปุ๊บมันก็ยิ่งเพิ่มภาระเข้าไป จริงๆอบต
ตาย
ตายเจ้าหน้าที่ก็ไปปิดล้อมที่บ้านปิดล้อม ผมนี้ทำอีกแล้วกระแสกดดันไม่ไหว พวกเขาเสนอมาเนี่ยแสดงว่าให้ไปมอบตัวพร้อมที่จะเปิดโอกาสให้คนที่ไปมามอบตัวใช่ไหมก็คุยกับภรรยาอยู่ เออโอเค ถ้าอย่างนั้น ไปออกไปไปไปรายงานตัวจกก็อยู่ที่จกประมาณอาทิตย์หนึ่งทีแรกเราก็ไม่รู้ว่าว่าว่าเป็นพรกว่าเป็นปวิอาญาเราก็ไม่รู้ทีเนี้ยไอ้เรื่องพรกกับปวิอาญาเราก็ไม่รู้ว่าไอ้อันไหนมันหนักอันไหนมันอันเบาเราไม่รู้เพราะเราเสพข้อมูลอยู่อย่างเดียวฝ่ายเดียวนี่ที่ว่าเออว่าแค่พรกเองแค่พรกเองลงมาออกมาเถอะออกมา แสดงความบริสุทธิ์ใจ ว่าเออเขาให้โอกาสแล้วเขาให้โอกาสผมก็อยากจะออกมา ลองดูสักตั้ง แต่เกิดว่าผิดพลาดยังไงกูหนีลาว อาทิตย์หนึ่งแล้วก็กลับมาบ้าน อยู่ไปอยู่ไปมันก็ไม่จบไงพรกในฐานข้อมูลมันก็ยังมีอยู่ไง เกิดเหตุการณ์ ครั้งแล้วครั้งเล่าก็ เจ้าหน้าที่ก็มาที่บ้าน มามาตลอด แล้วก็มันก็มีเจ้าหน้าที่ที่ไม่พอใจที่ผมออกมา มอบตัวกับทหารเนี่ยเพราะว่า พูดง่ายๆคือว่าตำรวจตามผมมานานแน่ แต่สุดท้ายผมมาแสดงตัวกับทหารเออทหารชุบมือเปล่าว่ะ พอสุดท้ายผมก็โดนโดนควบคุมตัวอีกครั้งหนึ่ง คดีที่ถล่มฐานที่เกาะเล่นหนังคนที่มาอยู่ในศูนย์สถานสี่พันกว่าเคสเนี่ยไม่เคยเหมือนมึงคนนี้เนี่ยมึงอะเคสแรก ที่มีเหตุการณ์แบบนี้ว่าตำรวจชุดนักเครื่องแบบเข้ามาบุก เข้าจะชิงตัว ที่ศูนย์สถานมันไม่เคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้ไง หลักๆก็คือว่าเป็นปัญหากับเจ้าหน้าที่ ว่าชุดนอกเครื่องแบบชุดนั้นเนี่ย ประมาณห้าหนึ่งประมาณห้าหนึ่งห้าหนึ่งสุดท้าย ก็เข้าร่วมโครงการของประชาร่วมใจตรงนั้นก็ ท่านจำลองคนสงฆ์คุมอยู่ โดยมีผู้พันแพะ ประชาร่วมใจทำความดีเพื่อแผ่นดิน